เทคนิคเคล็ดลับปั้นช่องโตไว ไม่รู้กี่เท่า ไม่มีอยู่จริง ตามฉบับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยากจะมา คุยนะครับ แล้วก็มาบอกนะครับ ประสบการณ์ของตนเองแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เรื่องของการปั้นช่องนะครับ จะโตไวหรือไม่โตไวเนี่ยนะครับ เราจะลงคลิป วันหนึ่งกี่คลิปก็แล้วแต่จะลงเวลาไหนก็ได้นะครับ จะเป็นคลิปมีคุณภาพ คลิปไม่มีคุณภาพ คลิปจะเป็นไวรัลไม่เป็นไวรัลเนี่ยนะครับ ทุกคลิปของเรามีโอกาสนะครับ ที่จะทำให้ช่องของเราโตไวนะครับทำไมถึงบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญของช่องเรานะครับ ฟีดของเราจะลื่นไหลวีไหลดีนะครับ คลิปจะมีคนดู ไลฟ์สดจะมีคนดูนะครับ มีอยู่เหตุผลเดียวเลย ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆคือ การทำคลิปนะครับ ไม่ให้ผิดกฎชุมชนนะครับ เมื่อไหร่ที่คลิปของเรามีการทำผิดกฎชุมชนนะครับ เอ ไอ จะไม่นำส่งคลิปของเรา นะครับ ออกไปยังฟีดสาธารณะที่มีคนดูเยอะแยะมากมาย เพราะอะไร ต่อให้เราลงคลิปเยอะ คลิปเราดีแค่ไหน ถ้ามันมีคลิปใดคลิปหนึ่งในช่องของเรานะครับ ผิดกฎชุมชนนะ นะครับ เอ ไอ เขาก็จะไม่ผลักดัน แล้วเขาก็จะลดค่าการมองเห็นของเราลงนะครับ เอ ไอ ไม่มีไม่ไม่ได้ปิดกั้นนะครับเพื่อนๆ แต่เขาจะลดค่าการมองเห็นลงนะครับ ทำให้มีคนดูคลิปเราน้อยลงนะครับ ไลฟ์สดมีคนเข้ามาชมเราน้อยลง เหตุผลเดียวคือคลิปนะครับของเรานะครับ มีคลิปใดคลิปหนึ่งในช่องของเรา ผิดกฎชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากเลยนะครับ ไม่มีเทคนิคใด ไม่มีเคล็ดลับใดนะครับ ทำให้ช่องเราโตไว ไม่รู้กี่เท่าก็แล้วแต่ที่เขาบอกกันนะครับ ไม่มีนะ ถ้าเกิดคุณนะครับทำคลิปผิดกฎชุมชนนะครับ ไม่เชื่อลองเช็คคลิปของตัวเองดูว่าคลิปของเพื่อนๆเองนะครับ มีคลิปไหนบ้างนะครับ ผิดกฎชุมชนหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องของการเช็คคลิป ผิดกฎชุมชนหรือไม่ผิดกฎชุมชนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ มีใครอยากรู้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนี้ว่าอยากรู้นะครับ มีเทคนิคนะครับ เยอะแยะมากมายที่เราสามารถทำให้เราทำให้ช่องเราโตไวได้นะครับเพื่อนๆ โอเคไหม ฝากไว้นะครับ คลิปอย่าผิดกฎชุมชน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนของเรา แล้วก็ติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ